เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อผ่องไพธรรมกล้าชนค่ะ เป็นจิตอาสาประจำชุมชนภูผาฟ้าน้ำค่ะ เนื่องในโอกาสที่พ่อครูอายุครบ แปดสิบแปด ปี ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ว่าจะเป็นคนดีค่ะ จะเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่พยายามที่จะพึ่งตน แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ค่ะ แล้วก็ทำดีให้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่สามารถทำได้โดยที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ชื่อแจ้งแสงพุทธก้าจนค่ะ ก็เป็นจิตอาสาน้องใหม่ใน เนื่องด้วยอยู่ไกลพ่อครูแต่อยู่ใกล้ในการปฏิบัติธรรม ก็ได้ปฏิบัติธรรมตาม พ่อครูสอนสั่งก็ได้จริงมีจริงก็จะพยายาม ประพฤติตนให้อยู่ในศีลที่ บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็เผยแพร่ด้านศาสนา ที่เป็นศาสนาที่ถูกต้องยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
กราบนมัสการพ่อครู สมณะและสิกขมาศทุกท่าน ท่านอาจารย์หมอเขียว นะคะ ชื่อนันทิดาการพักดี นะคะ มาเข้าค่ายสุขภาพ นะคะ ที่ภูผาฟ้าน้ำ ก็มีความตั้งใจตั้งจิต นะคะอาอธิศีล จะเลิกทานเนื้อสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ค่ะ เจริญธรรมค่ะ